สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคนไกลบ้าน Channel นะครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่บิ๊กซีอำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น วิดีโอนี้จะพาขับรถเที่ยวตัวอำเภอบ้านไผ่ ต่อจากวิดีโอที่แล้วกันนะครับ และนี่ก็คือถนนมิตรภาพทางหลวงหมายเลขสอง มุ่งหน้าจังหวัดขอนแก่นนะครับบ้านไผ่เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดขอนแก่น โดยถือเป็นอำเภอขนาดใหญ่ที่มีถนนมิตรภาพและทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือพาดผ่าน ปัจจุบันอำเภอบ้านไผ่มีพื้นที่ทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด เก้าหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบห้า คน แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น สิบ ตำบล หนึ่งร้อยสิบ หมู่บ้าน มาถึงสี่แยกบ้านไผ่ จุดเริ่มต้นถนนแจ้งสนิท ทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสาม สายเก่า เข้าตัวเมืองบ้านไผ่อำเภอบ้านไผ่เดิมชื่อ บ้านเกิ้ง อยู่ในความปกครองของเมืองชนบท ต่อมาได้รับการยกฐานะเป็นตำบลบ้านเกิ้ง ขึ้นกับอำเภอชนบท เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด จนกระทั่งปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตำบลบ้านเกิ้งก็ได้รับการยกฐานะเป็นกิ่งอำเภอบ้านไผ่เชื่อกันว่าบริเวณที่ตั้ง คงมีต้นไผ่ขึ้นริมคลองห้วยจิกเป็นจำนวนมาก สถานที่ตั้งกิ่งอำเภออยู่ทางทิศตะวันออกของสถานีรถไฟบ้านไผ่ ต่อมาได้รับการยกฐานะเป็นอำเภอบ้านไผ่ เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ตรงนี้เคยเป็นจุดตัดทางรถไฟนะครับ แต่ตอนนี้ทางรถไฟได้ทำเป็นสะพานแล้วนะครับ ซ้ายมือคือถนนอำมาตย์ไปสถานีรถไฟบ้านไผ่ ซ้ายมือคือทางเข้าสถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอบ้านไผ่นะครับ ก็มาถึงหน้าวัดจันทร์ประสิทธิ์ทางขวามือนะครับ ตรงนี้คือถนนสุขาภิบาลสองข้างวัดจันทร์ประสิทธิ์นะครับ จะมองเห็นเจดีย์องค์ใหญ่อยู่ในวัดด้วยนะครับ กลับมาแยกหน้าวัดจันทร์ประสิทธิ์อีกครั้งนะครับ มาถึงวงเวียนหอนาฬิกาหน้าโรงพยาบาลบ้านไผ่ ถนนแจ้งสนิทจะเลี้ยวขวาเพื่อไปบรรจบกับทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสาม ไปจังหวัดมหาสารคามต่อไปนะครับ ตรงนี้คือถนนราชนิกูลนะครับ และเราก็มาถึงวงเวียนหน้าสถานีรถไฟบ้านไผ่ และข้างหน้าก็คือสถานีรถไฟบ้านไผ่นะครับ ตรงนี้คือถนนลาดธุรกิจนะครับ จะผ่านหน้าที่ทำการไปรษณีย์บ้านไผ่ด้วยนะครับ จะมองเห็นเจดีย์วัดจันทร์ประสิทธิ์สูงเด่นเป็นสง่าเลยนะครับ และนี่ก็คือวัดจันทร์ประสิทธิ์ วัดเก่าแก่ของอำเภอบ้านไผ่ ที่สร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ และในวัดก็จะมีรูปปั้นหลวงลาดธุรกิจ และคุณย่าลูกจันทร์อินทรกำแหง สร้างเพื่อระลึกว่าท่านทั้งสองเป็นผู้ยกที่ดินให้สร้างวัดจันทร์ประสิทธิ์นะครับ ครับ เนื่องจากอำเภอบ้านไผ่เป็นเมืองใหญ่ และแอดมินต้องเดินทางอีกไกล จึงต้องขออภัยด้วยที่พาชมตัวเมืองบ้านไผ่ได้เพียงบางส่วนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หรือใครอยากสนับสนุนช่อง ตอนนี้ช่องคนไกลบ้านก็มีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับ ก็สามารถใช้ช่องทางนี้สนับสนุนช่องได้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่องก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ